สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ทรายเข้าป่ามาเก็บผักวาราบินะคะ วาราบิคือผักกูดญี่ปุ่นนะคะ ลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นฟุกินะคะ ต้นฟุกิที่คราวก่อนแม่ทรายมาเก็บเอาอันเล็กๆของมันไปขายนะคะ พอมันโตขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก้านจะเป็นต้นแบบนี้ สามารถโตขึ้นอีกได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ายามะฟุกิก็คือเป็นฟุกิป่านะคะ ฟุกิบ้านก็มีนะคะ บ้านกับป่ามันต่างกันตรงไหนเนาะป๊าป๊า
ก็อันนี้อันเล็กไง แล้วก็คมกว่าใช่ไหม
ฟุกิ ขมกว่าอ๋อ
อืม วาราบิはขายได้เหรอ
ขายได้สิ
ตัวนี้เร็วๆใช่ไหมก็
ใช่
รีบขายนะ
ใช่ใช่
ราคาสูงไง
ดูหูละ
えっと。
โอ้นี่ตรงนี้อีกป๊าป๊า โอ้เยอะเลย เยอะเยอะเลย
ใครๆก็เห็นนะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ช ตาตาตา
ちょっと、ちょっと、ちょっと、ちょっと。
อะไรจะตก
いやいや、ママ。ไม่ตกแต่หายจากคาเมรา
ต้นแบบนี้ เก็บมันมาก บางอันก็เพิ่งแทงมาจากดินนะคะ แบบนี้ป๊าป๊าบอกอร่อยนะคะ มันจะหวาน กำลังอ่อนๆเลย วันนี้
ここには一回な。
เหนื่อย ปวดขา นั่งเก็บแป๊บเดียวได้กำเบ้อเร่อเลยนะ
いやいや。
โอ้ป๊าป๊านี่นี่นี่ เห็นไหม มันจะออกมาอย่างนี้แล้วเราไม่เห็นอะ เนี่ย โอ้ได้เยอะมาก อันนี้เป็นผลงานที่วันนี้หมอม้ามาเก็บผักป่าวาราบินะคะ อันนี้ก็เป็นผักกูดที่แม่ทรายคัดเลือกมาแล้วนะคะ มันจะมีอยู่ไซส์ใหญ่ที่เขาขายแต่ว่าไซส์แบบนั้นนะคะแม่ทรายเอาให้แม่ย่าไปแล้วนะคะแต่ว่าป๊าป๊าเขาชอบไซส์แบบนี้นะคะแบบสั้นๆแบบนี้ที่มันเพิ่งโผล่มาจากดินหรือบ้านเราก็คล้ายๆหน่อนางดินบ้านเรานะคะแบบนี้ป๊าป๊าบอกว่ามันจะกรอบแล้วก็อวบๆอย่างเงี้ยอร่อยนะคะวาราบิหรือว่าเฟิร์นผักกูดญี่ปุ่นนะคะเป็นชนิดเดียวกับที่เขาใช้รากของมันมาทำขนมวาราบิโมจินะคะเฟิร์นชนิดนี้มันจะมีพิษแล้วก็มีความขมนะคะเดี๋ยวแม่ทรายก็จะมาทำวิธีการเอาพิษจากเฟิร์นผักกูดชนิดนี้ออกแล้วก็มาประกอบอาหารนะคะ ทีนี้ก็มาล้างให้สะอาดอีกรอบนึงนะคะ ล้างจนน้ำใสเลยนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ต้มน้ำประมาณ 2.5 ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูลงไปนะคะแม่ทรายใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 2.5 ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ บางคนถ้าชอบแบบนิ่มก็ปิดฝาได้นะคะ แต่ว่าถ้าชอบแบบกรอบก็คือพอใส่ผักลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ถ้าเราใส่ผงฟูเยอะไปเวลาเราผักไปประกอบอาหารนะคะมันก็จะมีรสชาติแปลกๆนะคะเพราะว่าผงฟูเยอะไปในขั้นตอนนี้นะคะที่แม่ทรายใช้ผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาเพราะว่ามันหาง่ายนะคะมันก็คงจะมีติดบ้านไว้ทุกครัวเรือนเนาะสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะคะแต่ถ้าคนสมัยโบราณหรือว่าคนรุ่นเก่านะคะเขาก็จะใช้ผงขี้เถ้าแทนเบกกิ้งโซดานะคะบางคนเขาก็ใช้เกลือกับแป้งสาลีต้มได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ทีนี้แม่ทรายก็จะแช่แบบนี้ไว้ค้างคืนนะคะแต่ว่าถ้าใครรีบประกอบอาหารนะคะก็ควรจะแช่ไว้ประมาณ8ชั่วโมงนะคะใช้เขียงหนักๆนิดนึงนะคะทับไว้ หลังจากแช่มาได้ข้ามคืนนะคะ แม่ทรายแช่มาประมาณ20ชั่วโมงนะคะเอามาล้างให้สะอาดนะคะ ดูน้ำมันสีเขียวมากเลยนะคะ ทีนี้ก็มาล้างให้สะอาดอีกรอบนึงนะคะ น้ำก็ยังมีสีเขียวอยู่ล้างหลายๆรอบนะคะ ให้มันน้ำใสเลยนะคะ อันนี้น้ำใสแล้วนะคะ อันนี้ก็ไปประกอบอาหารได้แล้วนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราทานไม่หมดนะคะ ให้เอาแช่น้ำแบบนี้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ หรือไม่งั้นถ้าเก็บใส่ช่องฟรีซนะคะ ตัดเป็นท่อนๆไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาใส่ในถุงซิปล็อก แล้วก็ใส่น้ำธรรมดาลงไปแช่นิดนึงนะคะ อย่างนั้นก็ฟรีซได้เลยนะคะ เวลาจะเอามาทำอาหารก็แค่เอาออกมาล้างน้ำเปล่าก็ทำอาหารได้เลยนะคะ วันนี้แม่ทรายก็จะมาทำอาหาร 3 เมนูให้ชมนะคะ เมนูแรกที่แม่ทรายจะทำนะคะ ก็คือไทเมชินะคะ ไทเมชิก็คือปลาไทอันนี้นะคะ เป็นปลากระพงของญี่ปุ่นนะคะ เป็นกระพงแดงนะคะ ก็คือเมนูข้าวหุงกับปลาไทนั่นเองนะคะ ข้าวญี่ปุ่นเวลาทำอาหารต้องแช่ไว้ 30 นาทีนะคะ ถึงจะอร่อย อันนี้ก็แช่ไว้แล้ว 30 นาทีนะคะ 2 คัพนะคะ โชยุ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ มิริน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สาเก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่สัดส่วนเท่ากันนะคะ อย่างละ 2 ช้อนโต๊ะ ต่อข้าว 2 คัพนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไป 1/4 ช้อนชานะคะ ฮอนดาชิครึ่งช้อนชานะคะ คนก่อนนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ก็เป็นเต้าหู้ทอดนะคะ แครอท หน่อไม้ที่ต้มแล้วนะคะ เวลาต้มหน่อไม้ก็ใส่รำข้าวลงไปหน่อยนะคะ เพื่อลดความขื่นขมของหน่อไม้ แล้วก็ใส่ผักวาราบิลงไปนะคะ ทีนี้ก็ใส่ปลาลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหุงเลยนะคะ หุงตามปกติได้เลยนะคะ เมนูที่2นะคะ แม่ทรายก็จะมาทำไข่ม้วนผักวาราบินะคะ สูตรไข่ม้วนของแม่ทรายมีอยู่ในคลิปนะคะ เดี๋ยวแม่ทรายก็จะขึ้นการ์ดให้ดู กรองไข่1รอบนะคะ ไข่จะได้มีความเนียนนะคะ แล้วก็เอาเมือกไข่นะคะ ที่เราไม่ต้องการอย่างนี้นะคะ เอาออกไปเลยนะคะ ก่อนทำก็ทาน้ำมันบางๆไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าหม้อร้อนไหมนะคะ แล้วก็ แม่ทรายก็จะวางวาราบิลงไปนะคะ จัดทรงสวยๆนิดนึงนะคะ ราดมายองเนสนิดนึงนะคะ ได้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ไข่ม้วนวาราบินะคะ เมนูที่3ก็คือผัดวาราบิเบคอนเต้าหู้นะคะ หรือว่าวาราบิอิตาเมะนะคะ เมนูนี้ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยแล้วก็ผัดกับเบคอนเลยนะคะ ใส่เต้าหู้ทอดลงไปนะคะ แล้วก็วาราบิใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มด้วยน้ำมันลายุกระเทียมไป1ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่คากิโชยุไป2ช้อนนะคะ เติมมิรินไปเล็กน้อยนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวหุงเสร็จแล้วนะคะ เอาปลาออกมาก่อนนะคะ คลุกข้าวอันนี้ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เนื้อปลาใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ก็เอาปลานะคะ ผสมกับข้าวอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็คนอย่าให้มันเละนะคะ คนให้ปลาเป็นชิ้น ไทเมชิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะไปกินกับป๊าป๊านะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อิตาดากิมัส
いただきます。
ไข่ม้วนน่าอร่อยป๊าป๊า ชิมไข่ม้วนก่อนเลย
はい。
มีมายองเนสของชอบป๊าป๊าด้วยนะ
うん。うん。
อร่อยไหม
อร่อยมาก อืม
อืม
อืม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 อร่อย
อืม
นี่แบบ
อืม
อืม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  โอชิ
ผักวาราบินี้นะคะ แม่ทรายแช่ข้ามคืนไว้แล้วก็ล้างให้น้ำสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ทำอาหารนะคะ แม่ทรายจะเก็บใส่ freezer ไว้นะคะ ที่เหลือก็คือตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ซิปล็อกเลยนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึงแช่ไว้นะคะ เวลาเราจะเอาออกมาทานก็เอาออกมาแล้วน้ำละลาย แล้วก็เอาน้ำนั้นทิ้งไปนะคะ แล้วก็มาประกอบอาหารได้เลยนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ เรามาแกงแบบไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้มนานให้มันเละนะคะ ไม่มีความขมเลย เหลือแต่ความลื่นๆของผักเนาะ
อืม 海苔
ป๊าป๊าบอกสาหร่าย
匂い
สาหร่ายวากาเมะ
ไม่ใช่ กาว
อ๋อ โนรินึกว่าสาหร่าย โนริกาวใช่ไหม
อืม
กาวก็คือเหนียวเหนียว ข้าวยังไม่ได้ชิมเลย
ข้าวอร่อย
ข้าวอร่อย
อืม
ข้าวอร่อย ปลามันสดเนาะ
อืม
ปลาสดมันก็เลยจะมีความหวาน
อืม อืม
อาหารญี่ปุ่นนี่สุขภาพสุขภาพเนาะป๊าป๊าเนาะ
อืม
อาหารญี่ปุ่น
นั่นเลยทำไม
healthy ไง
อืมมีปลา มีผัก มีเต้าหู้ใช่ไหม อืมที่นี่ไม่มีเต้าหู้
ใส่สีเต้าหู้ทอด
เอ๊ะ ไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวคีบให้
ลืม
ใส่ไม่ได้ลืม เดี๋ยวใส่ นี่ไง
อ๋อ อืมมองไม่เห็นเล็กมาก
บอกแม่ทรายลืมใส่เต้าหู้ทอด
อืม
enjoy ที่สุดเลยป๊าป๊า
อืม これ、これうまい、ここで。ใส่ข้าวนะ
เวลาความขมมันออก กินแล้วมันจะลื่นๆนะคะ โอชินะこれ。
うん。
おいしい。
うん。
<laughs>
うん。うまい。
อันเดียวเข้าปากเลยมะหมากับ3คำนี่ยังไม่หมดเลยเนี่ย
ให้มาม่า
<laughs> อุตส่าห์ใจดีเนาะเหลือให้3คำ
ใส่อะไรนิดหนึ่งดีกว่าครับ
อะไรเนาะ
ในนี้
มาม่าลืมซื้ออะไรนะ ผักมิซึบะมา
อ๋อเหรอ
<laughs> แม่สายตั้งใจว่าจะเอาผักมิซึบะนะคะ ผักที่มีกลิ่นหอมๆเหมือนคล้ายๆขึ้นช่ายนะคะ มาวางบนข้างหน้า <laughs> แต่ลืม ป๊าป๊าบอก มีอะไรหอมๆโรยข้างหน้าดีไหมอะไรเงี้ย เพิ่งนึกได้นะคะ จริงๆซื้อมาแล้วอยู่ในตู้เย็นนะคะ ลืมไปเลย
มันอร่อยมากเลย <laughs> อร่อยขึ้น อิ่มแล้วครับ หมดแล้ว อืม
เกลี้ยงหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้ป๊าป๊าช่วยกิน ไม่ใส่อิ่มเพราะว่าเหนื่อยนะคะ
<laughs> ก็อร่อยมากครับ
ป๊าป๊าวันนี้หมอม้าเหนื่อยแล้วป๊าป๊าต้องช่วยเป็นคนปิดคลิปให้หมอม้า
はいปิด
<laughs> ไม่ใช่ ทำดีๆครับ
ครับ อ่าตัว
วันนี้เป็นยังไงครับที่หมอม้าทำ
วันนี้อร่อยมากครับอร่อย อะไร อร่อยครับ <laughs> เตรียมไว้5
อร่อยครับ
วัน ครับอืม
โอเค วันนี้คลิปสนุกสนานพอแล้วนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย